อ้ายใบ้ พี่ชายที่แสนดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ ชายแดนเขมรที่ผืนดินยังคงอุดมสมบูรณ์ อ้ายทอง หนุ่มชาวไร่ผู้แข็งขัน ได้แต่งงานกับสาวดอก หญิงสาวชาวนาเชื้อสายลาว ผู้มีรอยยิ้มสดใสเป็นนิจ ทั้งคู่ใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยการทำไร่ปลูกข้าวโพดเป็นหลักเป็นแหล่ง ทว่าในอีกสองปีต่อมา กลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ พวกเขาได้ให้กำเนิดเจ้าหนู ลูกชายตัวน้อยผู้เป็นแก้วตาดวงใจ เป็นสายใยที่ร้อยรัดทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ในปีดังกล่าวมีการระบาดหนักของตั๊กแตน เพราะกัดทุกอย่าง ข้าวโพด เสื้อผ้าที่ตากไว้ ทุกคนจึงหวาดผวา อ้ายทองและสาวดอกก็ไม่เคยย่อท้อ ถอดใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ชีวิตในช่วงแรกนั้น ยากลำบากอย่างแสนสาหัส ข้าวยากหมากแพง ทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้นสร้างฐานะ ครั้นจะเลี้ยงลูกเองตลอดเวลาก็ทำไม่ได้ จึงต้องฝากฝังเจ้าหนูไว้กับชาวบ้านใกล้เคียง หรือไม่ก็จ้างหญิงสาวที่ว่างจากโรงเรียน ค่าจ้างเลี้ยงดูวันละสองบาทในสมัยนั้น เป็นเงินที่หามาได้ยากเย็นนัก บางคราวที่เงินขาดมือ สาวดอกก็จำต้องผูกเจ้าหนูไว้กับเสาเถียงน้อยกลางทุ่ง หรือไม่ก็จับใส่กะละมังใส่น้ำตื้นๆ ให้ลูกชายเล่น แก้เบื่อ โดยไม่นึกถึงภาพความอลหม่านที่อาจเกิดขึ้น เมื่อเจ้าหนูอึใส่กะละมัง อ้ายทองและสาวดอกต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ อ้ายทองแทบไม่มีวันหยุดพักผ่อน ฤดูทำข้าวโพดเขาก็นอนเฝ้าไร่ ฤดูทำนาก็ย้ายลูกและภรรยาไปนอนที่นา วิถีชีวิตอันแสนตรากตรำดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเจ้าหนูอายุย่างเข้าสี่ขวบ เป็นวัยที่เดินเหินได้คล่องแคล่วพอสมควร แบะ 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 เรียกน้องชายของอ้ายใบ้ เด็กหนุ่มวัยแตกเนื้อที่อาศัยอยู่ไม่ไกลนัก อ้ายใบ้ตบท้ายจักรยาน มีเสียงกระดิ่งจักรยานดังขึ้นทุกเช้าหน้าบ้าน เสียงนั้นเป็นสัญญาณเรียกน้องชายตัวน้อยให้มานั่งซ้อนท้าย อ้ายใบ้ไม่ใช่ญาติสนิท แต่ด้วยความรักความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ และการมีเจ้าหนูเป็นเพื่อนเล่นในทุกๆวัน ทำให้เด็กหนุ่มผู้นี้ทำหน้าที่พี่ชายได้อย่างไม่บกพร่อง เขาลัดเลาะไปตามป่าข้าวโพดบ้านหลังนั้นที หลังนี้ที พาน้องชายไปส่งและรับกลับ เพื่อแบ่งเบาภาระของอ้ายทองและสาวดอก อ้ายใบ้ไม่เคยเอ่ยเรียกร้องค่าตอบแทน มีเพียงใจที่เปี่ยมด้วยรัก และความห่วงใยที่มอบให้น้องชายคนนี้เสมอมา กระทั่งเจ้าหนูอายุย่างเข้าปีที่เจ็ด ได้เวลาต้องเข้าโรงเรียน อ้ายทองตัดสินใจย้ายครอบครัวไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อให้ลูกชายได้รับการศึกษาที่ดีขึ้น การย้ายบ้านครั้งนั้นทำให้พี่น้องทั้งสองต้องแยกจากกัน ทว่าสายใยแห่งความผูกพันที่ถักทอมาตลอดหลายปี หาได้จางหาย มิตรภาพระหว่างอ้ายใบ้และเจ้าหนูยังคงงดงามและแนบแน่นตลอดไป